เมื่อ <coughs> ปรับท่านั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ปล่อยวาง ความกังวลทั้งหลาย ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน เราจะมีจิตที่ตั้งมั่น ตื่นมาแต่เช้า เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเรา ได้มาเติมพลังพิเศษ พลังนั้นเป็นบุญกุศล เรียกว่าตื่นมาแต่เช้าก็ชาร์จแบตเตอรี่ก่อน นะ ในขณะที่เราหลับนอนไปเนี่ย จิตใจของเรา ปราศจากการควบคุม ปุถุชนสามัญชนธรรมดา ผู้ยังไม่สามารถ เข้าสู่พระนิพพานได้เนี่ย ในขณะที่เราหลับ เราไม่สามารถควบคุมจิตใจของเราได้ ส่วนใหญ่แล้ว จิตใจก็จะตกอยู่ใต้อำนาจของ ความเคยชิน สั่งสมสิ่งใดมามาก จิตก็จะออกไปใน รูปของความฝันที่ฟุ้งซ่านต่างๆ ในแต่ละวัน ที่เราเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆในทางโลกทั้งวันเนี่ย เมื่อเรานอนหลับไป จิตจะมีกระบวนการทำงานที่ปราศจากการควบคุม จึงเป็นธรรมดานะที่เราจะ นำเรื่องราวต่างๆที่เราพบประสบพบเจอตลอดทั้งวันเนี่ย มาปรุงแต่ง มาเป็นความฝันในรูปแบบต่างๆเราสามารถสังเกตได้ว่า ความฝันของเราเนี่ย มันสามารถบ่งบอก ถึงตัวตนที่แท้จริงของเราได้ ผู้ใดที่หนักไปในทาง ติดอกติดใจในโลกในความอร่อยของโลก ในเรื่องราว ทางกามารมณ์ต่างๆ จิตใจมันก็จะออกไปในทิศทางนั้น จิตใจก็จะออกไปในลักษณะของความ ติดอกติดใจ แสวงหาในเรื่องความสุขทางโลกต่างๆ แต่ถ้าเราเป็นผู้ เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆแล้ว เกิดความรู้สึกขัดเคืองใจง่ายๆ จิตใต้สำนึกของเรา มันก็จะปรุงแต่งเป็น ความรู้สึกที่กระวนกระวายสับสนเป็นทุกข์ มีความขัดเคืองอะไรอยู่ง่ายๆในฝันมันก็จะออกมาลักษณะ ที่มีความรู้สึกเหมือนกับ เป็นทุกข์เหมือนเรามีความฝันที่ไม่ดีอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเรา ปล่อยจิตใจของเราให้ปราศจากการควบคุม ไม่มีสติ ในการใช้ชีวิตประจำวัน หลงเพลินไปกับเรื่องความคิดปรุงแต่งต่างๆโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองหลงเผลอไป ก็คือปล่อยให้โมหะครอบงำจิตใจตลอดทั้งวัน เมื่อเราหลับฝันลงเนี่ย เราก็จะฝัน ฟุ้งซ่านไปเรื่อย เดี๋ยวเรื่องนี้บ้างเดี๋ยวเรื่องนู้นบ้าง ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ฝัน ไปเจอ สิ่งที่ไม่ดีบ้างฝันไปเจอเรื่องน่ากลัวบ้าง นะล้วนแล้วแต่เป็นการปรุงแต่งของจิต นะที่ เอาสิ่งต่างๆที่เราประสบพบเจอมา ผสมปนเปกัน เพราะฉะนั้น เมื่อเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ย จิตที่ผ่านการฝันโดยปราศจากการควบคุมแบบนั้น นะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจิตที่ไม่มีกำลัง จึงเป็นการดีมากที่พวกเราอุตส่าห์ตื่นขึ้นมาแต่เช้า มาสวดมนต์นะ การสวดมนต์เนี่ยเป็นอุบาย ที่ทำให้จิตของเราเนี่ย มาจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ นะถึงแม้เราจะไม่รู้ความหมายทุกๆอย่างก็ตาม แต่จิตที่จดจ่ออยู่กับการสวดมนต์เนี่ย คำสวดมนต์เป็นคำที่ ไพเราะนะมีความหมาย ที่ดีอยู่แล้ว ถึงแม้เราไม่รู้ความหมายเนี่ยแต่โดยความพิเศษของบทสวดมนต์เนี่ย มันดึงให้จิตของเราเนี่ย นะมีความกลมกล่อม มีความตั้งมั่นได้ง่าย นะเพราะว่าเป็นกระแสของความดีงาม เมื่อเราสวดมนต์เสร็จเนี่ย นะจะสังเกตว่าจิตใจก็จะเริ่มมีความตั้งมั่นขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสมานั่งสมาธิต่อนะเป็นการฝึก นะเราจะฝึกจิตใจของเรา ให้มีความติดต่อต่อเนื่องอยู่กับการรู้สึกตัว การรู้ระลึกอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นะตอนนี้เรากำลังอยู่ในสนามซ้อมนะ ขอให้รู้ว่าการที่เรามานั่งด้วยกันเนี่ย นั่งหลับตาทำสมาธิภาวนาเนี่ย เป็นเพียงแค่สนามซ้อม เพื่อที่ว่าตลอดทั้งวันที่เหลืออยู่ เราจะออกสู่สนามจริง นะด้วยจิตที่มีการฝึกฝนมาแล้ว นะฝึกฝนอะไรนะฝึกฝนการรู้ทัน รู้ทันจิตที่เผลอไปคิด รู้ทันจิตที่หลงไปกับ เรื่องต่างๆที่ ผุดขึ้นมาในใจโดยเราไม่รู้ตัว นะ โดยธรรมชาติของจิตมีสภาพแบบนั้นนะมีการ นึกคิดปรุงแต่งที่ผุดออกมาจาก อาสวะกิเลส นะเครื่องหมักดองอนุสัยต่างๆที่เราสะสมไว้ในจิตนี่แหละ นะมันจะผุดออกมาเป็นระยะระยะ ตามแรงกระตุ้น ของสิ่งที่เราไปเกี่ยวข้อง เมื่อเกิดแรงกระตุ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ย บวกกับ สิ่งที่เราสะสมเป็นของสกปรกไว้ในจิตของเราเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้เกิด ความ คิดขึ้นมาตัวสังขารทำงานอยู่ตลอดเวลา นะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่มีหน้าที่ในการห้ามมัน เราห้ามไม่ได้ นะอันนี้คือกลไกการทำงานของธรรมชาติของร่างกายและจิตใจ หน้าที่ของเราคือรู้ทันมัน เราจะรู้ทัน เมื่อมันมีการปรุงแต่งเกิดขึ้น นะ การฝึกฝนในช่วงแรกๆก็อาจจะรู้ทันไม่ได้โดยทันที นะแต่เราฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ย จากที่เราเผลอไปสัก1นาที2นาทีหรือบางคน5นาที10นาที รู้ทัน บ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันก็จะสั้นลงสั้นลง นะจนถึงจุดหนึ่งแล้ว นะเราจะมีอินทรีย์บารมีที่แก่กล้ามากขึ้น เราจะสามารถรู้ทันได้ ในชั่วที่มันเกิดขึ้นมา ขณะจิตที่เกิดความ คิดนึกปรุงแต่งขึ้นเนี่ย เราจะรู้ทันมันได้ทันทีเลยนะ เราจะไปถึงจุดหมายนั้นให้ได้กันทุกคน ตอนนี้ก็เอาเท่าที่เราทำได้นะ ไม่ต้อง รู้สึกเสียอกเสียใจหรือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรถ้าเรารู้ได้ไม่ทัน อย่างทันท่วงที เป็นธรรมชาตินะเราฝึกมา ในระยะเวลาที่ ไม่นานนักมันก็จะได้แบบนั้น นะคนที่เขาทำได้เร็วๆเนี่ยรู้ทันได้เร็วจิตเผลอไปน้อยเนี่ย เขาสั่งสมมานานละบางคน ทำกันข้ามภพข้ามชาติ นะ บางคนก็สั่งสมมาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยเขาถึงจะรู้ทันได้เร็วแล้วก็ จิตเผลอไปน้อยนะหรือแทบจะไม่เผลอเลยเนี่ย จิตมีความตั้งมั่นอยู่ง่ายๆนะอันนี้เป็นอุปนิสัยเก่าของแต่ละคน พวกเราทุกคนกำลังเดินทาง นะอยู่บนเส้นทางอันประเสริฐนี้แหละ เดินเร็วเดินช้าแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนเดินมาไกลละ บางคนเพิ่งเริ่มต้น นะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่เปรียบเทียบกับใคร เราจะแข่งกับตัวเองก็พอ เราจะแข่งกับกิเลสนะไม่ให้กิเลสมันเอาชนะเราได้ นะคนอื่น เพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเนี่ย เป็นได้เพียงกัลยาณมิตรเท่านั้น นะเราก็ดูคนที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นตัวอย่าง แล้วก็เอาเป็นกำลังใจให้เราว่า วันหนึ่งนะเราก็จะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เหมือนกันเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น <coughs> เราเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นวันใหม่ของเราด้วยการทำสิ่งอันประเสริฐแบบนี้เนี่ย เรากำลังเติมพลังชาร์จแบตเตอรี่ให้กับจิตใจของเรา นะตลอดทั้งวันที่เหลืออยู่ นะเราก็จะมี เหมือนเราฉีดวัคซีนทุกวันนะไปสู้กับเชื้อโรค นะเชื้อโรคคือกิเลส ราคะโทสะโมหะ นะที่นอนเนื่องอยู่ในใจของเราเวลามันไปพบเจอ สิ่งที่เราเห็นได้สัมผัสมาทางกาตาหูจมูกลิ้นกายใจ เกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้ นะเราก็จะมีวัคซีนนะที่จะ คอยเตือนเรานะสติที่เคยได้รับการฝึกฝนอยู่บ่อยๆ นะมันจะเตือนเราว่า จิตไม่ควรไป นะปรุงแต่งหรือรู้ทันมันแล้วก็หยุดปรุงแต่งได้ทัน นะไม่ปรุงแต่งต่อให้เกิด พลังงานลบมากขึ้น นะ ในแต่ละวันการใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ย เราเปรียบเสมือนเรากำลังเล่นอยู่บนเกมชนิดหนึ่ง ถ้าเรา ถูกกิเลสครอบงำ เมื่อไหร่ เราเสียแต้มเสียคะแนน กิเลสครอบงำนาน เสียคะแนนมาก กิเลสครอบงำนานไม่พอยังทำร้ายจิตใจให้เราปรุงแต่งเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเสียคะแนน มากขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าเรารู้ทัน นะถ้าเรามีสติ มีกำลังของจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ รู้ทันเชื้อโรค ที่เข้ามาเมื่อไหร่ นะสติสามารถจับเชื้อโรคได้ คือจับได้ทันว่าจิตเผลอไปคิดแล้ว เมื่อไรก็ตาม จิตสามารถจับตัวนี้ได้ทันรู้ทันเมื่อไหร่ พลังงานบวกเกิดขึ้นได้คะแนนบวก นะ รู้ทันแล้วกลับมาตั้งมั่น มี ปฏิกิริยา รู้เข้าทันไปอีกมีปัญญาเข้าใจถึงความไม่เที่ยง เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันตั้งอยู่ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ดับไป เราก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนกับมัน สามารถปล่อยวางได้ ได้พลังงานเพิ่มขึ้นไปอีก นะ เมื่อตั้งมั่นติดต่อต่อเนื่องกันนานๆเข้าจิตมีพลัง นะมีพลังที่จะอาจหาญมั่นล่าเริงต่อการใช้ชีวิต ปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ ผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับเรานะด้วยความมีเมตตานะด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ ได้พลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เราได้พลังเพิ่มได้คะแนนเพิ่มเนี่ย เราจะต่อยอดพลังที่เพิ่มนั้นได้ด้วยการสั่งสมกุศลต่างๆเนืองๆนะไปวัดให้ทานรักษาศีลเนี่ย ได้พลังเพิ่มได้พลังบวก นะเจอเพื่อนฝูงเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย พูดจาดีๆกับเขา นะด้วยความสัมมาคารวะมีเมตตาต่อกันเนี่ยมองสัตว์โลกมองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยความรู้สึกเอ็นดูนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดีต่อกันนะ ช่วยเหลือกัน นี่ได้พลังงานบวก นะทุกการกระทำ ทุกคำพูดที่ ออกไปจากจิตที่เป็นกุศล นะออกไปจากจิตที่เป็นบุญเนี่ย สิ่งต่างๆที่เราทำและพูดนั้นเติมพลังให้เราทั้งนั้น เติมกำลังให้กับจิตใจทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น เราจึง เหมือนเราเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่ในชีวิตนี่คือเกมชีวิต ที่ เป็นของจริง มีทุกข์จริงมีสุขจริง ทำดีมากทำบุญทำกุศลมากได้ความสุขจริง ปล่อยจิตใจตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสมากเป็นทุกข์จริงนะแล้วก็เดือดร้อนจริง ได้รับความ แสนสาหัสความเจ็บปวดน้ำใจจริงนะเพราะฉะนั้นเกมแห่งชีวิตจึงเป็นเกมที่น่ากลัวมาก นะได้รับผลตอบแทน ทั้งบวกและลบ ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวไปกว่านี้อีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะให้เราทั้งหลาย นะ มองการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็น ความน่ากลัวนะเราพลาดก้าวเดียว นะจิตใจตกอยู่ใต้อำนาจฝ่ายต่ำเพียงนิดเดียวเนี่ย เราอาจจะเผลอทำอะไรผิดๆพลาดๆที่มีผลกระทบต่อผู้อื่น นะมีผลกระทบต่อตนเองด้วย นะบางทีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเนี่ยพูดผิดแค่ไม่กี่คำ นะอาจจะมีผล ต่อการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่มากมายก็ได้นะเพราะฉะนั้นชีวิต จึง นะมีความเสี่ยงมากถ้าเราไม่มีสติควบคุม ไม่มีความระมัดระวังในการ นะดำเนินชีวิต นะเพราะฉะนั้นนะจากนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่ นะฝึกฝนการมีสติอยู่กับลมหายใจ มีสติอยู่กับสิ่งที่เราใช้ในการภาวนานะบางคน อาจจะใช้การภาวนาพุทโธมาตลอดแล้วได้ผล นะก็ใช้การภาวนาพุทโธไป แต่ถ้าใคร นะ ไม่ได้จำกัดจะต้องใช้วิธีไหนมาก่อนเนี่ย นะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแนะนำการทำอานาปานสติไว้มาก การทำอานาปานสติคือมีสติอยู่กับลมหายใจที่เข้าและออกนะ เราจะดูความจริงของร่างกายผ่านลมหายใจ นะเราจะใช้ลมหายใจของเราที่เป็นไปตามธรรมชาตินี่แหละ ปล่อยให้มันหายใจไป ให้ร่างกายนี้หายใจด้วยตัวมันเอง เราเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้ตื่น ฝึกเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้ตื่น ด้วยจิตที่เป็นกลาง ปล่อยวาง ไม่คาดหวังใดๆนะ การปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราหวังผลความก้าวหน้าจริงๆเนี่ย มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นสมการผกผันก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็เรียก paradox ก็คือ ยิ่งเรา พยายามมากเท่าไหร่ มันเหมือนกับเราห่างออกจาก จุดหมายปลายทางมากเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง รักษาความพยายามให้พอดีพอดี นะจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย จิตจะหมดความพยายาม นะคล้ายๆกับว่า นะสังเกตนะครูบาอาจารย์หรือว่านักปฏิบัติหลายคนที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย เมื่อตั้งใจอยู่เนี่ย มันมักจะไม่ค่อยได้ แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คล้ายๆกับว่าท้อเบื่อหน่ายละอ๋อไม่เอาละ ช่างมาละปฏิบัติไปอย่างนั้นนะปฏิบัติไปตามได้ไม่ได้ก็ช่างคิดอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ไม่เลิกนะโยมนะคิดแบบนี้แต่ไม่เลิก นะมีความรู้สึกว่าทำด้วยความรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่หวังอะไรละ ไอ้จุดที่ไม่หวังนี่แหละโยมจิตที่ หมดความหวัง หมดความตั้งใจอย่างแท้จริงเนี่ย จิตมันจะกลับคืนมาสู่ความเป็นกลางอย่างพอดีพอดีเลยโยม นะจุดที่บรรลุธรรมของหลายๆคนเนี่ย คือจุดนี้แหละ จุดที่ พยายามมาอย่างเต็มที่แล้ว นะแล้วก็ปล่อยวาง ความคาดหวังได้ ปล่อยวางความอยาก ในการ ได้ผลมาซึ่งบางสิ่งบางอย่างได้ นะอย่างยกตัวอย่างเช่นพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์ในคืนที่ ตั้งหน้าตั้งตาทำความเพียรอย่างยิ่งยวด ตลอดทั้งคืนเนี่ยเพื่อที่ว่าจะต้องบรรลุธรรมให้ได้ในวันรุ่งขึ้นนะเพื่อที่จะเข้าสู่ เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ที่จะไปสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ย พระอานนท์ตั้งใจมากๆเลยโยมใช้ความเพียรอย่างมากเดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืน ทำความภาคความเพียรไปเต็มที่ทั้งคืนเลย จนถึงจุดที่จะหมดเวลาละ จะสว่างละ เกิดความคิดขึ้นมาว่า โอ้สงสัยเราคงไม่มีบุญวาสนาบารมีละ ช่างเถอะ จะได้ไม่ได้ก็ช่างมัน นะ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนดีกว่า จังหวะที่ท่านกำลัง จะล้มตัวลงนอนเนี่ย จิต เกิดการปล่อยวางความคาดหวังใดๆทั้งสิ้น นะจิตเกิดการรู้สึกว่า ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วไม่หวังผลอะไรอีกแล้ว แล้วก็ล้มตัวลงนอน นะในขณะที่ล้มตัวลงนอนเนี่ยหัวยังไม่ถึงหมอนเนี่ย จิตมันกลมกล่อมพอดีพอดีนะโยม จิตมันพอดีกลางสมดุลพอดีเนี่ย ก็บรรลุธรรมในขณะนั้นเลยนะ เพราะว่า จิตที่ผ่านมาตลอดทั้งคืนของท่านเนี่ย มีตัวปิดกั้นการบรรลุธรรมอยู่ตัวหนึ่งก็คือ ความตั้งใจ นะตัวตั้งใจเจตนาเนี่ย มันยังเป็นตัวปิดกั้นอยู่ นะเพราะฉะนั้น เราจะไม่ตั้งใจจนเกินไปนะเราจะเอาพอดีพอดี นะเราจะเอาความ การปฏิบัติไม่หวังผลใดๆทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ทำไปตามหน้าที่เรามีหน้าที่ทำเหตุเท่านั้น ผลเราจะไม่หวังอะไรทั้งนั้นนะถ้าคิดได้แบบนี้วางใจได้แบบนี้ นะจิตจะไม่หลงไปติดกับดัก การเจตนาความตั้งใจจนเกินไปนะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป ใช้เวลาที่เหลืออยู่ มาประคับประคองจิตให้อยู่กลางๆไม่คาดหวังใดๆทั้งสิ้นปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะ รู้อย่างเดียวรู้ตื่นเบิกบานรู้เฉยรู้นิ่งรู้สงบ รู้สบายสบายนะความสบายนี่แหละตัวที่จะ ทำให้เราไม่คาดหวังอะไรมากทำเหมือนพักผ่อนนะ จากนี้ไปใช้เวลาเฝ้ารู้เฝ้าดูลมที่เข้าและออก ด้วยจิตที่เป็นกลางสบายสบาย ตื่นตัว สม่ำเสมอ รู้ทันจิตที่เผลอดึงกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยความยิ้มแย้มเบิกบาน นะใช้เวลาปฏิบัติ ร่วมกันต่อไป